เจ้าแม่สองนางนะครับ อยู่ที่ ศาลท่านเนี่ยที่อยู่ วัดหายโศกนะท่านผู้ชมนี่นะนี่ศาลเจ้าแม่สองนางจะอยู่ตรงนี้ นะบางคนไม่เคยมานะถือว่ามาไกลนะ มาไกล พอสมควร เพราะนี่ดินแดนของ บั้งไฟพญานาคเลยไอ้เจ้าฝั่งอนุเนี่ยรถวิ่งอ่ะอันนั้นก็จะเป็น ฝั่งลาวนะ นะครับอันนี้เป็นศาลที่อยู่ที่เจ้าแม่สองนางเนี่ย เขามีประวัติความเป็นมานะเจ้าแม่สองนางที่ทำไมถึงเป็นเจ้าแม่สองนางเจ้าแม่สองนางเนี่ยไม่ได้เป็นคนไทยนะเป็นแคว้นของชาวเวียงจันทร์ นะครับ ถ้าเป็นนับอดีตก็คือ สุวรรณภูมิในประเทศไทยเนี่ยเขายังไม่ได้แบ่งเมืองกันหรอก จะเป็นเวียงจันทร์จะเป็นฝั่งลาวเป็นฝั่งไทยเนี่ยแต่ก่อนเขายังไม่ได้แบ่ง นะครับแบ่งภูมิประเทศเนี่ยมันเป็นดินผืนประเทศเดียวกันหมด นะแล้วก็จะมาสมัยก่อนที่จะมีสงครามต่างๆแบ่งแยกแผ่นดิน นะก็เลยมาแบ่งแผ่นดินกันตรงนั้นเองนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น แม่นางที่ประเทศลาวนี่แหละนะครับ แต่ก่อนก็เป็นศาลไม้นะ เป็นศาลไม้ทีนี้ก็เป็นศาลปูน แล้วก็พัฒนาแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ วัดหายโศก นะครับ วัดหายโศกอยู่จังหวัดหนองคายท่านผู้ชมอยู่หนองคาย ไกลจากกรุงเทพประมาณสัก750โล นะครับ โดยประมาณนะอยู่ใกล้โรงพยาบาล หนองคายเนี่ยนะถ้ามองเห็นตึกโรงพยาบาลแต่เท่าจริงๆแล้วอยู่ตรงท่าเสด็จ นะ ท่าเสด็จที่เขาข้ามเรือไปนะผู้ชมอยู่ฝั่งขนนแหละ นี่ผมอยู่ข้างล่างนะด้านศาลก็ มีรูปปั้นของท่านอยู่ นะครับ คนชาวลาวและคนชาวไทยเนี่ยเขานิยมมาไหว้ถ้าใครได้มาถึงเพราะชื่อวัดเขาดีนะ ใครมาที่นี่ก็คือจะหายโศก จะมีแต่ความร่ำความรวยนะครับ เดี๋ยวพาผู้ชมขึ้นไปชม ดูเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง ที่ สักการะแต่ว่าหลายคนเข้ามาสักการะเขาได้ผลกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเขาจะได้ผลแล้วก็ เพื่อความสำเร็จในชีวิต นะครับ มันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลก็จริงแต่ว่ามันเป็นประเพณีของโบราณนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ได้นะมีความรู้เดี๋ยวขึ้นไปดู นะนั่นฝั่งลาวอยู่ฝั่งกันนู้นเห็นไหม ฝั่งลาว โอ้แม่น้ำลาว นะ เดี๋ยววันนี้นะเขามีการประเพณีของเรือไฟแล้วก็บั้งไฟพญานาคนะครับที่จังหวัดหนองคาย เดี๋ยวพาผู้ชมไปชมนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแหละใกล้ๆกันนี้แหละแต่ช่วงนี้มันร้อนผมเลยไม่เข้าไป นะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาตแม่ถ่ายนิดนึงนะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเขามากราบไหว้มาขอพร นะครับเจ้าแม่สองนางที่อยู่ที่นี่เห็นไหมป้ายเขาบอกเลย เห็นไหมท่านผู้ชม มีคนเข้ามาตลอดนะสักการะบูชาที่ก็เข้ามาแต่ว่า เนี่ยท่านผู้ชมเจ้าแม่สองนางท่านอยู่ในศีลของการเข้าพรรษา นะครับก็เลยใส่ชุดขาวปกติก็ผ้าหลากสีอยู่แหละนะท่านผู้ชมนี่เป็น ศาลเจ้าแม่สองนาง ที่เขามาถวายกัน ถ้าใครมาหนองคายนะหนองคายก็เรียนเชิญนะครับที่วัดหายโศกนะครับ ถนนหายโศกนะถ้าจำได้ นะครับก็มากราบไหว้ท่านได้นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวเห็นไหมเห็นแม่น้ำไหมผู้ชม เห็นแม่น้ำโขงนะที่ขันกว้างแล้วก็ อยู่ที่เขตฝั่งลาวนะ เนี่ยท่านผู้ชมนี่เป็น ประวัติโดยย่อนะ นะครับประวัติย่อพอสังเกตท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมก็จะอ่านได้เห็นไหม คนลาวอ่ะข้ามมาที่เนี่ยมาไหว้เยอะนะ ลาวข้ามมาไหว้ นะครับที่วัดหายโศกเนี่ยเขาจะมี ท้าวเวสสุวรรณโนด้วย นะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนองค์ใหญ่ แม่น้ำโขงอยู่ด้านนู้นนะผู้ชมนะ แล้วก็จะมีพระเจ้าใหญ่นะพระเจ้าใหญ่อยู่ที่ในโบสถ์เก่าแก่เนี่ยอายุนามเป็นพันปีได้เลย เนาะอายุนามเป็นพันปี นะครับ ที่บรรยากาศนะผู้ชมนะเดี๋ยว พาไปไหว้แล้ววัดเลยไปดู ด้วยไปไหว้ด้วยเนี่ยวัดหายโศก แม่น้ำโขงก็อยู่ด้านนู้นนะแม่น้ำโขงก็อยู่ฝั่งนู้นอันนี้จะเป็นพระเจ้าใหญ่แล้วก็กำลัง สร้างโบสถ์นะจากหลังเก่าเพิ่มเป็นหลังใหม่ยกขึ้น เห็นไหมผู้ชม วัดเขาก็พอดีนะไม่กว้างมาก นี่บริเวณวัดท่านผู้ชมเนาะ วัดหายโศกอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยอยู่ริมแม่น้ำโขงเลย อยู่ใกล้ๆท่าเสด็จนะผู้ชมนะท่าเก่าอะใช่ไหมท่าเก่า ที่เขาใช้กันอยู่นะที่ใช้กันอยู่ในการข้ามเมื่อแต่ก่อน ที่ใช้ข้ามทางเรือนะส่วนมากขนของเดี๋ยวนี้เขามีสะพานแล้วไง เขามีสะพานเลยใช้สะพานกันเยอะไม่ได้ใช้ท่านี้เท่าไหร่ นะครับท่ากงสุลเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยไปใช้ทางสะพานกันเยอะ มากกว่าจะใช้ทางเรือ แต่ก่อนนี้ก็ใช้ทางเรือเป็นหลักเลยเดี๋ยวนี้จะน้อย นี่นะเขาจะมีจุดปล่อยปลา เป็นแลนด์มาร์ก นู่นเห็นไหมเนี่ยท่านี้ไม่ได้ใช้แล้ว เคยใช้ทางรถมากกว่าทางเรือ นี่เป็นแม่น้ำโขง นะครับนู่นสะพานเห็นไหมตรงข้ามนู้นเลยนี่เป็นสะพานไกลนิดนึง นะครับจุดที่ดูบั้งไฟไม่ได้อยู่จุดนี้นะจะอยู่จุดตรงนู้นเลยนะอยู่ทางนู้นเลยท่านผู้ชม ดูบั้งไฟพญานาคไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องเคลื่อนตัวไปอยู่ทางนู้น นะครับตอนนี้คนเข้ามาจองร้านค้ามาร้านมาขายมาอะไรมากมายแล้ว เห็นไหมนี่บรรยากาศท่านผู้ชมเนี่ยนี่วัดหายโศกอยู่ด้านนี้เลยใกล้แม่น้ำ อันนี้จะเป็นกงสุลเก่านะที่ตรวจคนเข้าเมืองนะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือวัตถุมงคล องค์พ่อหายโศกท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะไปด้านนู้นเลย เดี๋ยวได้เห็นกันแน่นะบั้งไฟพญานาคท่านผู้ชมรอสักนิดหนึ่งนะครับเทศกาลหรือบั้งไฟพญานาคโลกเขาเรียกอย่างนี้เลยนะ เขากำลังจัดเตรียมกันอยู่นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะ ไม่ใช่จัดอุปกรณ์ไปยิงบั้งไฟพญานาคในน้ำนะเขาจัดอุปกรณ์บนบกนี่แหละว่า ต้อนรับคนดูจะเป็นถนนหนทางต่างๆนะครับ นะ ทาง สัญจรต่างๆ ศาลเจ้าแม่สองนางท่านผู้ชม นะบรรยากาศท่านผู้ชมนะนี่ทางวัดหายโศกนะเข้ามาถึง อยู่ริมแม่น้ำโขงใกล้แม่น้ำโขง นะครับ นะนี่บรรยากาศนะที่วัด วัดก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะผู้ชมแต่อยู่ริมแม่น้ำโขง นี่เป็นโบสถ์ท่านเห็นไหม วัดหายโศกท่านผู้ชมก็จะมี ที่เห็นอยู่ นะก็จะมีท้าวเวสสุวรรณโนที่อยู่ นะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะมีโบสถ์ ท่านอยู่นี่เห็นไหม โบสถ์ท่านอยู่นี่นี่เห็นไหมกิจกรรมต่างๆนะท่านผู้ชม เห็นไหมที่สร้างโบสถ์เนี่ย ต้องเป็นเงินที่ชาวบุญที่เข้ามาร่วมกันทั้งนั้น นะครับท่านผู้ชมถึงจะได้สร้างนี่ก็ถือว่าโมนาบุญคนที่มาร่วมบุญ สร้าง โบสถ์อุโบสถนะ โบสถ์นี้โบสถ์เก่านะถ้ายกขึ้นนะมันชำรุดถ้าโทรมไป แต่บางที่เนี่ยเขาสร้างใหม่เลย นะครับอันนี้คือท้าวเวสสุวรรณ นะประจำวันเกิดก็ได้นี่เขาสร้างกี่องค์5ใช่ไหม ปกติแล้วหลวงพ่อต้องสร้าง8เลยนะถ้าตามหลักท้าวเวสสุวรรณนี่เขา8องค์เนี่ย ขังเลยนะ8ทิศไง บรรยากาศท่านผู้ชมวัดหายโศก เขาก็มาขอโชคขอลาภกันนะ เห็นไหมเขารื้อยกหลังคาออกแล้วก็ต่อหลังคาใหม่เข้าไป นะทุกอย่างยังเหมือนเดิม
โหล
นะนี่หลวงพ่อเจ้าใหญ่เขากำลังปรับปรุงอยู่นะ
โหล เช็คทดสอบ โหลเช็คทดสอบ
ทดสอบด้วย แล้วก็ยังมี เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วถ้าออกพรรษาชุดนี้แล้วนะ
โล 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 1 2
นี่นะ
3 4
นี่วัดหายโศกนะอยู่ที่จังหวัดหนองคายท่านผู้ชม
เสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์เงียบไปครับก็ เปลี่ยน ดอกใหม่ ดอกลำโพงใหม่
ลำโพงเจ๊งนะ
ครับเปิดนานไปก็ ร้อน เนาะตอนนี้ก็กลับมาสู่ สภาพเดิมแล้ว อาบรรดาญาติโยมคุณโยมทั้งหลายครับ ผ่านไปผ่านมาครับ จะ ร่วมทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัด ก็ขอเรียนเชิญทางนี้ มีให้ บูชาแผ่นกระเบื้องมุงหลังคากระเบื้องดินขอ และ โฉนดที่ดิน ถวายวัด ก็มีสะเดาะเคราะห์ โดยแผ่น ผ้าขาว ที่ทางคณะกรรมการหรือว่าทางวัดได้จัดไว้ ให้ท่านบูชาเป็นผ้าขาวสะเดาะเคราะห์ เขียนชื่อที่อยู่ นามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่าน ลงในแผ่นผ้า แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงคุณงามความดี นี่แหละคือเป็นการสะเดาะเคราะห์ในตัวของท่าน ท่านฝันไม่ดี นอนไม่หลับ